การอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิตพลเดชวิสัย คุณสนธิยางานเข้าอีกแล้ว สนธิยาสวัสดี งานเข้าเรื่องอะไรครับงานเข้าก็คือผู้กองธรรมนัส ไปแจ้งความ ที่สถานีตำรวจดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา แจ้งความจับสันทนะ กรณีที่ไม่ใช่สันทนะเลย ติดสันทนาพูดถึงสันทนะหลายคลิปแจ้งความจับสนธิยา สวัสดีครับ เพราะว่าเหตุก็คือ คุณสนธิยานี่ก็ไปยื่นหนังสือถึงประธานวุฒิสภา ให้พิจารณาวินิจฉัยในการเปิดอภิปราย รัฐมนตรี เกษตรก็คือผู้กองธรรมนัสใน6ประเด็น6ประเด็นนั้น ผู้กองบอกว่าไม่มีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน เป็นเพียงการกล่าวอ้างขึ้นมาลอยๆเพื่อใส่ความให้เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังต่อหน้าสื่อมวลชนและสาธารณชนที่ได้รับรู้รับทราบ และแจ้งประสงค์จะดำเนินการฟ้องร้อง เรียกค่าเสียหายต่อชื่อเสียงเป็นจำนวนเงิน100 ล้านบาทครับ โอ้โหมันโหดไปป่ะผู้กอง100 ล้านเลยคุณสนธิยาจะเอาเงินที่ไหนมาให้ตั้ง100 ล้านอ่ะ มันเยอะเกินไปอ่ะผู้กอง <laughs> อ่ะ เรื่องนี้ก็อยากจะมาพูดมากล่าวกันเพราะมันเป็นการตอบโต้เป็นการโต้กลับ พวกลูกอีช่างฟ้องทั้งหลายอ่ะ ก็พึง สำเนียกไว้ด้วยนะบางครั้ง ถ้าเราไม่มีอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงใครนะไม่ได้พูดสุนทรธิยาด้วยนะพูดถึงพวกลูกอีช่างฟ้อง คนอื่นๆนะ ว่าเราถ้าเราไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานพอนะ แค่กล่าวอ้างลอยๆอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดโดนคู่กรณีเขา แจ้งความเขาฟ้องกลับ โอกาส ที่จะแพ้คดีมีสูงมาก แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยทำกัน พวกข้าราชการพวกคนที่อยู่ในตำแหน่งเนี้ยเขาไม่ค่อยทำกัน เข้าใจปะ สมมติใครไปพูดถึงไปร้องเรียน ผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างเนี้ย ไปร้องเรียนตำรวจ อย่างเงี้ยพวกนายพลทั้งหลายพวกผบ.ทั้งหลายอย่างเนี้ย ไปร้องเรียนอธิบดี กรมต่างๆอย่างเนี้ย ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยไม่ตอบโต้เขาจะนิ่งๆเขาเฉยๆเขาไม่อยากยุ่ง เขาไม่อยากเสียเวลาแล้วเขาก็ไม่อยากโดนแฉมากกว่านี้เพราะว่าคนที่ร้องเรียนต่างๆมันมักจะเป็นพวกไอ้ตัวตึงตัวตึมอ่ะ ไอ้พวกนี้ สื่อมวลชนชอบมาเพราะว่า ไม่ได้ชอบตัวมันนะแต่ชอบที่มันออกมาร้องเรียนออกมาทำอะไรเมื่อไหร่กูก็มีงานทำกูก็มีข่าวไปนำเสนอไง ง่ายไงกูไม่ต้องไปค้นหาเองกูก็เอาสิ่งที่มึงพูดสิ่งที่มึงเล่า มาเสนอกูก็พ้นผิดละ กูเป็นสื่อมวลชนกูก็เอาคำพูดของคนนี้มาคนนั้นมา แล้วพอไอ้ฝ่ายที่โดนร้องโต้ตอบสื่อมวลชนมันก็เอาคนนั้นมาโต้ตอบคนนี้มัน ก็เป็นแหล่งข่าวที่ดีไงเข้าใจไหมส่วนไอ้คนร้องเรียนไม่รู้หรอกก็คิดว่ากูเท่กูเจ๋ง กูมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกพรรคพวกบอกทีมงานเสมอว่าให้กูดังแบบพวกมันนั้นกูไม่เอาหรอก ดังแบบไร้สาระ ดังแบบแม่งมโนกูไม่เอา กูค่อยๆดังไปนิ่งๆเงียบๆโดยทำตามอุดมการณ์ที่กูมี กูจะไม่ทำร้าย คนดี กูจะไม่ทำร้ายคนที่ด้อยกว่า กูจะซัดกับคนที่เท่าเท่ากับกู แล้วก็คนที่เหนือกว่ากูถ้ามันเป็นคนไม่ดี อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมคุยกับทีมงาน เพราะว่าไม่ใช่จะมาดังกันแบบ ดังแล้วแม่งเป็นตัวตลกไง มันจะดังทำไมเว้ยดังมันต้องดังแบบมีอุดมการณ์เว้ย เพราะนั้นลูกอีช่างฟ้องทั้งหลายก็ต้องระวังก็เพียงสำเนียกไว้ไปเจอคนอย่างผู้กองธรรมนัส บางทีเขาก็ไม่ได้ต้องการเงิน100 ล้านหรอก แล้วก็ไม่ใช่ว่าศาลจะตัดสินให้ ถ้าสนธยาแพ้จะตัดสินให้จ่าย100 ล้านมันอยู่ที่ศาล เราจะฟ้อง100 ล้าน1,000 ล้านก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก แต่อยู่ที่ศาลท่าน จะ ให้ความอะไรนะ ก็ตามที่ท่าน พิจารณา อย่างผมโดนคุณวินวศิน นักร้องชื่อดังอ่ะ ฟ้องร้องผมเรียกผม1,200,000 บาท ในข้อหาหมิ่นประมาทแต่ศาลท่านตัดสินแล้วผมไม่ได้หมิ่นประมาท ผมดูหมิ่น และศาลก็ให้ผมจ่ายเงินให้กับ คุณวินวศิน 20,000 บาท 1,200,000 จ่าย 20,000 นะครับ ถามว่าผมแพ้คดีไหมแพ้ครับ แต่ใจผมรู้สึกว่าผมชนะ อันนี้ผมก็ขอบคุณทนายกรซึ่งเป็นทนายผมและตอนนี้ก็มีคดีหนึ่งคดีกับคุณอัจฉริยะเนี่ย9 พฤษภาเนี่ย ก็จะตัดสินละ นั่นแหละก็อย่าไปตกใจ คุณสนธิยาก็อย่าไปตกใจ ตอนนี้ สิ่งที่จะทำก็คือเชื่อมไปนะ เชื่อมไปหาผู้กองธรรมนัส แล้วก็ขอโทษท่าน กระชงกระเช้าไม่ต้องหรอก ท่าน กระเช้าท่านเต็มบ้านละ คนที่เป็นนักการเมืองนะ กระเช้านะปีใหม่ที วันสำคัญทีวันเกิดทีกระเช้าเป็นร้อยเป็นพันเก็บไว้ห้องใต้ดินเนี่ย แล้วก็เอาไว้มาหมุน มาเวียน เอากระเช้าไอ้ที่เก็บไว้เนี่ยก็ไปให้ คนอื่นบางทีของในกระเช้าแม่งหมดอายุ ก็มี ไม่ต้องกระเช้าไปให้หรอก ผมเคยเจอคุณสนธิยาครั้งหนึ่ง ก็ไป shake hand แกมาแล้วถ้าเกิดว่า จะขอโทษ ผู้กองธรรมนัสก็ติดต่อมาทางผมได้ ผมรู้จัก กับทีมงานผู้กองธรรมนัสที่อยู่พิษณุโลกเนี่ย ก็บอกจะติดต่อมาได้แต่ไม่รู้เขาจะยังไงนะแต่ก็บอกทีมงานได้ ว่าให้คุณสนธิยาขอโทษยังไงอะไร ทำนองนี้ เพราะงั้นท่านคุณสนธิยาต้องเดินทางไปจังหวัดพะเยานะเว้ย ไปตามรอย นายกเศรษฐานะ มันมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าพอมีเงินมีทองก็พาลูกพาเมียมาเที่ยว กวานพะเยา ก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากมาก็ขอรีบขอโทษซะ แต่ไงก็ต้องมาอยู่ดีแหละต้องมารับทราบข้อกล่าวหาอยู่ดีวะ คือผมพยายามรณรงค์ กับพวกตัวตึงทั้งหลายนะพวกพิธีกร พวกขาใหญ่ทั้งหลายอะ ว่าถ้าเป็นไปได้อย่าไปแจ้งความเลยครับ คดีจิบจิบพวกนี้นะ คือเรามีสื่ออยู่ในมือเข้าใจปะ เวลาใครมาด่าเรา มาโจมตีเรา เราก็ตอบโต้ไปในสื่อที่เรามีอยู่ในมือ มันก็จบกันไปไง เขาด่าเราเราด่าเขาเขาด่าเราเราด่าเขา แต่การที่ไปแจ้งความหนึ่งคนที่เดือดร้อนก็คือตำรวจครับร้อยเวร มานั่งพิมพ์คดีนี้เหมือนกับคดีฆ่าคนตายเหมือนกับคดี แชร์ลูกโซ่ต้องมานั่งพิมพ์ต๊อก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 แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่พิมพ์ดีดแล้วนะใช้คอมพิวเตอร์ ตำรวจเสียเวลา ทำสำนวนส่งอัยการอัยการเสียเวลาต้องมาตรวจ อัยการส่งศาลศาลท่านเสียเวลา ต้องมาพิพากษา ต้องมาสอบสืบพยาน ต้องมาแล้วก็ต้องตัดสิน ให้กระบวนการยุติธรรมไปทำงานอย่างอื่น ให้ตำรวจไปจับโจร ให้ตำรวจไปจับผู้ร้าย ให้ตำรวจไปจับ คนที่ทำร้ายชาติบ้านเมือง เมื่อตำรวจทำเสร็จปุ๊บส่งอัยการให้อัยการ ส่งฟ้อง ส่งพวกคนเลว ส่งพวกคนขายชาติ ขายแผ่นดิน ส่งพวกโจร ไปขึ้นศาล ให้ท่านผู้พิพากษาทำคดีเรื่องพวกนี้ ส่งไอ้คนเลวเหล่านี้ไปเข้าคุก แต่ที่จะมาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระจิบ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 เป็นการฟ้องแก้เก่อมั่งฟ้องนู่นฟ้องนี่มั่งฟ้องเพื่อที่ไถเงินเขาบ้างอะไรบ้าง ผมรณรงค์นะ อย่าไปแจ้งความจับ หมิ่นประมาทเลย จริง ยิ่งถ้าเราเหนือกว่าเราเจ๋งกว่าเนี่ย อย่าไปแจ้งแต่ถ้าคนที่ด้อยกว่าคนที่เป็นตาตีตาสาเป็นแม่ค้าเป็นพ่อค้าเล็กๆน้อยๆและโดนไอ้พลใหญ่ๆโตๆมันทำร้าย มันออกข่าวให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างนี้ ก็เห็นควรที่จะไปแจ้งความหมิ่นประมาทจับเขา นะครับ ส่วนกรณีของผู้กองธรรมนัสนี่แหละ อันนี้ท่านก็มีเหตุมีผลของท่าน จะสั่งสอน คุณสนธิยา แต่จริงก็แค่ผู้กองออกมาอธิบายว่าไม่เป็นจริง ตามที่สนธิยาพูดแล้ว ก็ ทางสภาก็ไม่เห็นหยิบเรื่องนี้ไปอภิปรายอะไรทำนองนี้ ใช่ปะการสั่งสอนสนธิยาสั่งสอนอย่างอื่นก็ได้ ส่งเด็กไปคุยก็ได้ บอกมึงอย่ายุ่งกับกูได้ไหม มึงรับปากไหมมึงไม่ยุ่งกับกูแล้วรับปากไหม ฮะ มึงแถลงข่าวขอโทษกู แล้วก็จบกันไปอย่างนั้นก็ได้ มันมีช่องทางเยอะแยะ นะผู้กองธรรมนัสก็เป็นนักเลงคนหนึ่งอ่ะ สนธยาไม่มีทางไปเทียบชั้นไม่มีทางไปต่อกรกับผู้กองธรรมนัสได้หรอก ผมรู้จักคุณสนธยา พอสมควร นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ไปซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตเล่มละ290 บาท รวบรวมเรื่องราวสาย เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมพิธีการ ต่างๆไว้ครบครันเลย ผมเป็นศิษย์มีครูนะผมเป็นเจ้าพิธี ไม่ได้มาเขียนเล่นๆเขียนจริงจังและเงิน290 บาทค่าหนังสือก็เข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดตอนนี้ก็ไปให้อาหารหมาทุกวัน ส่วนผู้ยากไร้ก็นานๆให้ที ติดต่อผม Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยภาษาไทย ID Line กับโทรศัพท์เบอร์เดียวกัน พระนางพญาสยาม จะปลุกเสกวาระ 4 วันที่ 30 มีนาคมนี้ ท้าวเวสสุวรรณจะปลุกเสกวันที่ 30 มีนาคมนี้เช่นกัน 290 บาท เข้ากองทุนอิสระผล ถ้าดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล เข้าไปดูโฆษณาด้วย แล้วก็ช่วยสั่งซื้อของด้วยเพื่อจะรวบรวมเงิน ไปฟังคำพิพากษาวันที่ 9 พฤษภาคม คดีของอัจฉริยะ กับผมที่ฟ้องหมิ่นประมาท ครับ คำพิพากษาจะเป็นยังไง ก็ตามแต่ท่านเมตตา เพราะว่าการทำอะไรทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายครับ ถ้าผมแพ้คดี คุณอาจจะเรียกมา 300,000 บาทศาลท่านจะสั่งให้จ่ายเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ท่าน ถ้าผมชนะคดีก็ไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียว แต่จะแพ้จะชนะยังไงก็ไม่รู้ก็ตามจะแพ้ถึงแพ้ก็ตาม ถ้าศาลไม่สั่งให้ผมขอโทษ ผมจะไม่ขอโทษอัจฉริยะเด็ดขาด กูยอมติดคุก มากกว่าที่จะไปขอโทษมึง อัจฉริยะ ขอให้มีความสุขกับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้